สวัสดีครับ ผม Dayo Channel นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่าน วันนี้ก็จะมาสอนวิธีเดินและเก็บโบนัสของด่านนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย อันนี้ว่าจะฟาร์มเพิ่มโบนัสของด่าน แล้วก็กดให้มันได้เยอะที่สุดอะทีมเหลืองกับทีมแดง ทีมเหลือง ทีมแดงเดิน ทีมแดงลงตรงนี้ แต่เราจะเอาโบนัสกิจกรรมด้วยไง เป็นช็อกโกแลต อันนี้ช็อกโกแลต จึงกว่าช็อกโกแลต เพราะมันจะได้ตรงกับสีเดียวกัน นี่
任せといて。
ได้สูงสุดละ ด่านเนี้ย ทีมประมาณนี้นะ ถ้าจะจัด เนี่ย คิดว่าน่าจะได้โบนัสเยอะ แต่พี่ไม่ได้ปั้นตัวหนูโรกะเวลสูงเลย ได้เท่านี้ เดี๋ยวลองดูว่าถ้าไหวก็โอเค
異議なし。
แล้วก็ทีมแดงไว้ตรงนี้
出発する。企業と小隊を率いるのは私の専門よ。
วิธีเดินก็เดี๋ยวดูตามนี้แล้วกัน แดงไปตีก่อนดีกว่า แดงไปตี แล้วก็บัฟเอาของแบบนี้ทุกอันเลยนะ เพราะว่านี่จะเพิ่มของช็อกโกแลตให้ 8% แต่จะ debuff ทีมก็คือลดความสามารถของทีมก็คือลดค่าโจมตีของนักเรียนที่สู้ประเภทกลางแจ้งเนี่ย นักเรียนที่ถูก debuff ก็จะบอกตรงนี้ แล้วก็ตัวเหลืองอ่ะเราจะเดินตรงนี้ นี่ก็เลือกส่วนนี้ไปเหมือนกัน แล้วเขาจะบอกว่าลดโหยังเยอะเลยนะ แต่ก็ได้ช็อกโกแลต8อันมา เพื่อที่เราจะเอามาทำให้เราได้ของเยอะขึ้น เนี่ยเป็น 16% แล้วจาก 8 เมื่อกี้นะ เราก็เลือกเกน่ามาสร้างสะพานตรงนี้ อีโอริมาตรงนี้ เราก็จะเอาทีมแดงเราไว้ตรงนี้ แล้วก็สลับทีมเหลืองเนี่ยไว้ตรงนี้ แล้วทีมเหลืองอะเข้าตนตีตรงนี้เลย ไอ้ตัวข้างบนก็จะเดินมาหาเราด้วย แต่บอสตัวนี้จะไม่เดินหาเรานะ บอสจะอยู่ที่ มันจะเหลือ turn 1 turn พอดี จะครบ4 turn แล้วก็เลือกเหมือนเดิม อันนี้จะโดน debuff อีกอย่างก็คือลดค่าโจมตีของนักเรียนโรงเรียนมิเลเนียมลง 35% แต่ได้ของเพิ่ม 8% อันนี้ก็เหมือนกัน เลือก Effect HP ลดสูงสุด ลดอะไรลด HP สูงสุดของนักเรียนโรงเรียนฮิคิยาโกะลง 50% โหเยอะมาก ดีว่าแบบเยอะมาก <laughs> แต่ เพื่อของเราทำได้ เนี่ย ตรงนี้จะแตก เรามาอยู่ตรงนี้ เราก็ตีตรงนี้ได้ เราตีตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อย ฟุกะในอีเวนต์เนี้ยไม่จำเป็นต้องปั้นนะ แค่เอามาลงเพื่อได้ buff ของกิจกรรมเฉยๆอันนี้ก็เลือกอีกอันหนึ่ง ลด HP สูงสุดของนักเรียนที่ไม่มีความสามารถกำบังลง 35% ได้ของมาเพิ่มอีก 8% 40% แล้วนะ ไป เราต้องไป เนี่ย นี่คือจบแล้ว เราจะได้ของประมาณช็อกโกแลต 40% จากเก่า
いけなくなったじゃん。あなたたちのせいだよ。
คือต้องบอกว่าถ้า damage ไม่ไหวอ่ะจำเป็นต้องมีซูบากินะ ถ้าไม่มีซูบากินี่คือ
次のステージへ。
มันก็จะลำบากหน่อย ถ้าทีมเราแข็งพอเราก็ไหว แต่ถ้าไม่แข็งพอเราก็ต้อง
当たり前の結果だ。
เตรียมซูบากิไป เอาไว้สกัด skill บอส เนี่ย เราจะได้ของตามนี้ ที่เยอะที่สุดของเรา จะไม่เหมือนกับรอบที่แล้วนะ ที่รอบที่แล้วมันจะมีด่านเดียวอะ แล้วมันเคลียร์ง่ายไง อันนี้เราต้องเดินเป็น map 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 อย่างเงี้ย มันก็เลยยากหน่อย ยากกว่ากิจกรรมเก่านิดนึง ด่าน4ไม่ต้องสนนะ เรามาสนด่าน6ด่าน4มันจะเป็นของกระจายกันไปอ่ะ มันจะได้น้อยกว่า แนะนำให้ฟาร์ม5 6 7 5 6 7 ประมาณนี้ ฟาร์มให้เยอะที่สุดอ่ะ ศัตรู ก็จะมีแดงเหลืองเหมือนเดิมแหละ แต่นี้ก็ดูเหมือนจะง่ายนะ แต่ผมลงไปหลายรอบมาก ก็เหมือนแบบเดินผิดนี่ เดินผิดอะนะ เนี่ยเขาต้องการอะไรเคฟกับลูกเอะไรลูกดก ไม่ลูกดก เราก็หา ตัวละครที่ใช้เครปที่มันบอกว่า ฮารุนะตัวหนึ่ง แล้วก็อาคาริตัวหนึ่ง อ่ะ แล้วก็ จูริ nodoka จูริกับ nodoka ฮารุนะ แล้วก็อาคาริ จูริ เอาอาคาริไปด้วยอาคาริไปแทนมุสกิ เพราะว่าเราได้ buff ของน้องเพิ่มเคฟเห็นปะเราได้ buff 2ตัว ตัวละ 20% เดี๋ยวแม่ลูกดกอะ nodoka จะไปอยู่อีกทีมหนึ่ง เห็นปะ buff 30% แล้วก็เคฟ ก็คือฮารุนะ ไว้ประมาณนี้
よろしくってよ。お任せください。
ได้ buff 2อย่าง สรุปแล้วเคสที่ได้จากเมื่อกี้ก็คือ 40 20 ก็คือ 60% แม่ลูกดกอีก 30% เนี่ยคือทีมที่คุ้มที่สุด เราได้ใช้ buff ทีมเพื่อเพิ่มโบนัส item ครบเรียบร้อย เราก็ไปลุยกัน ปึ๊บ
異議なし。出発する。
แดงจะเอาไว้ตรงนี้
企業と小隊を率いるのは私の専門よ。
เอาจูเลียไปอยู่ทีมนู้นแล้วก็ โอเค แล้วก็นี่ก็ใช้ตัวของ จูริลงไปแทน
企業と小隊を率いるのは
ทีมเหลืองก็เอาไว้ตรงนี้
私の専門。異議なし。出発する。
คือการเดินจะเดินแบบนี้นะ โอเคน่าจะเริ่มได้แล้วล่ะ เดินไป นี่ก็เลือก buff เหมือนเดิมเลือกไม่เลือก buff เลือก debuff แต่เพิ่ม item ของเราให้มากขึ้น 8% ก็คือสิ่งที่โดนก็คือ HP สูงสุดของนักเรียน แอมบิดอสจะลดลง 50% เซริกะเราโดน ทีมแดงก็จะเดินตรงนี้ เราต้องเอาทีมเหลืองมาไว้ตรงนี้ก่อนนะ ปุ๊บ แล้วทีมแดงอ่ะเดินมาตรงนี้ เหลืองก็จะหลับตรงนี้ แล้วแดงก็จะเข้าตรงนี้ ตรงนี้หินทางเดินก็จะแตก เราจะมาเริ่มต้นจากจุดนี้ เราจะไม่เสียการเดิน turn หนึ่ง เราก็ลุย นี่ก็เลย debuff ลด HP สูงสุดของนักเรียนเอเฮนาลง 40% แล้วก็ได้เพิ่มอีก 8% นะแตกละเราก็ได้มาอยู่ตรงนี้ แล้วให้เหลืองเดินมาตรงนี้ สร้างสะพานให้ ทีมของอารุเดินมาได้ง่าย เลยปล่อยเหลืองให้เดินของเขาเอง นะโอเค เลือก debuff ลดค่าโจมตีของนักเรียนที่ใช้ปืน AR 40% โอ้โห <laughs> อันนี้คือ buff ที่มีผลรุนแรงมาก แล้วก็บวก 8% อันนี้ debuff ลดค่าโจมตีนักเรียนที่โจมตีประเภทลึกลับ 45% โอเค อันนี้เราไม่มี เราจะตีนี้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ตีเนี้ย เราจะได้ buff ของ ค่าเพิ่ม item โบนัสน้อย ถ้าเราไปตีบอสก่อน เราต้องตีตรงนี้ก่อน นี่ก็เลือก debuff ต่อเนี่ยถ้าเมื่อกี้เราไม่ตีเราตีบอสจบเราจะไม่ได้ buff 8% เพิ่มนะก็คือของที่ได้เอฟเฟกต์จาก item โบนัสเนี่ยเราจะได้แค่ 32% เมื่อจบไปแล้วมันจะไม่คุ้มเราต้องตีส่วนด่านของสีเหลืองก่อนเมื่อกี้นะ โรงเรียนฮิกิยาโกะลด HP สูงสุดเหลือลดลงไป 50% เป็น debuff ที่โหดมาก แล้วก็ไปตีบอสเนี่ยอันเนี้ยจะได้4 turn มาดี
行きます。
ยัดบอสอย่างเดียว
まだ終わらないわよ。
โอ้โห
把握しました。
แรงเอาเรื่องนะอารุอะ <laughs> ผมไม่คิดว่าจะแตกเลยอะ
<laughs> 依頼解決よ。どう先生。
โอเคเนี่ยก็จะได้ 3ดาวหมดเลยนะ
格が違うってこういうこと。
แล้ว buff ก็จะได้เต็มพิกัด โอเคประมาณนี้ ในส่วนของ หนวดแดง เราจะเอา nodoka ลง ตรงนี้นะไอ้แม่ลูกดกอ่ะ อันนี้ก็จะยากระดับสุดแล้วนะมันจะตึงๆหน่อย มันจะได้ของอยู่อย่างเดียว คือไม่มีเชโรโน่ไงแม่ลูกดกเลยไม่ได้อีก 30% เนี่ยเราก็สามารถเอา nodoka มาลงได้ buff แค่เรามี buff แค่ nodoka ตัวเดียวที่เพิ่มตุ๊กตาแม่ลูกดกเราไม่มีเชโรโน่ ถ้ามีเชโรโน่จะได้ 60% เลยนะ ก็ประมาณนี้จัดทีมแดงไป
リーダー、社長であるこの私にふさわしいポジションね。
ทีมแดงเราไม่ได้สู้กับบอสเราเอาแค่นี้พอ แต่ทีมเหลืองอะต้องไปสู้กับบอส ทีมเหลือง เราไม่จำเป็นต้องใช้จูรีละ ตัวอะไรก็ได้เพราะว่าเรามี buff แค่ nodoka ตัวเดียวเราจะเอาไว้ทีมแดง ปึ๊บ อารู้ว่าออกได้แล้วเพราะว่าไม่มีผลแล้ว เอาโนโนมิลง เอาไอริ ลงไป พอไอริผม3ดาวแล้วอะ ไอริ3ดาวจะมีผลอย่างหนึ่งก็คือ เพิ่ม speed การโจมตีของฝ่ายเรา สูงสุดตอนนี้นะเอาเวล4ได้ 11.8% จะคุ้มหน่อยแต่ถ้าจะไม่ถึง3ดาวไม่แนะนำให้เอามานะ ใช้งานไม่ได้แต่ต้องเอาเวล3เวล4อ่ะถึงจะคุ้ม ประมาณนี้ แล้วก็ลง นี่จะเป็นส่วนของด่าน7ส่วนวิธีเดินก็
殲滅させてやる。
เหลืองเราจะเอาไปใกล้ที่สุด แดงเอาไว้แค่นี้ เราจะเริ่มเลย ลองทีมแดงเดินไปก่อน ทีมแดงต้องสร้างสะพาน นะตรงนี้ แล้วก็ทีมเหลือง ไว้ตรงนี้ นี่ก็ลดบัฟทีมเหมือนเดิม ลดค่าโจมตีของนักเรียนที่ใช้ปืน handgun ปืนพก 45% ทีมผมไม่น่ามีนะ handgun เนี่ย โอเคได้อยู่ นี่ก็ทีมเหลืองไป เฮ้ย ทีมแดง สำหรับคนใหม่ที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นการสอนวิธีเดิน แล้วก็เอา buff ให้ได้มากที่สุด แล้วตัวละครที่จำเป็นต้องใช้ อันนี้ลด HP สูงสุดของนักเรียนจาก RB 50% แล้วก็เพิ่มส่วนของตุ๊กตาลูกดอกอีก 8% โอ้โห หนักเอาเรื่องเหมือนกัน อันนี้ก็จะสลับกัน ปุ๊บ เราเดินตรงนี้ ตรงนี้ก็จะตีเรา หินตรงนี้ก็จะแตก debuff อีกอันนึง ลด HP สูงสุดของนักเรียนที่อยู่ตำแหน่ง front อยู่ตำแหน่งหน้าก็คือแท้งนั่นแหละ 40% และเพิ่มตุ๊กตาไม่ลูกดอกอีก 8% เนี่ยแตกแหละเพราะมาอยู่ตรงนี้ เราไม่จำเป็นต้องเสีย turn เดิน เราจะเอาแดงไปสร้างสะพาน แล้วเหลืองก็จะขึ้นไป มันจะทัน turn พอดี3 turn นะ ตัวนี้ก็เดินมาหาเรา โดยเราไม่ต้องเดินเลยนะ เนี่ยอย่างเงี้ย debuff ลด HP สูงสุดของนักเรียน Trinity อีก 40% สุดยอด debuff อีกอันนึงลดค่าโจมตีของนักเรียนที่โจมตีประเภทเจาะเกราะก็คือทีมเหลืองนะลงอีก 35% แต่บวกไม่ลดลงอีก 8% เห็นปะจะได้ 40% ละ ไม่ต้องระเบิด <laughs> ไม่ต้องระเบิด
役に立て当たり前の結果だ。
เดี๋ยวดูนะ จะได้บัฟสูงสุดเลย นี่ ของที่ได้ ประมาณนี้
これより粛清を始める。
คราวนี้แหละก็จะครบ3ด่านหลักแล้วนะ ที่เราจะเป็นต้องฟาร์ม การจะเอาของก็ให้เอาด่านที่
それがあれば、これより
5 6 7 เป็นต้นไป
粛清を始める。
ด่าน4ก็ไม่ต้องสดแล้ว เพราะด่าน4ของมันกระจายเกินไป คือ600 AP จะฟาร์มได้สูงสุด 40 ด่าน นี่680เลยนะ เยอะอยู่เยอะอยู่
これよ。あれ？先生？
เนี่ย8 2 16 1,600กดได้หมดเลยนะ
くれたんですか？
8เล่ม8ชิ้น 1,600เหลือ56เห็นปะ
おいしそう。
พอหลังๆก็จะเริ่มชิวแล้ว ถ้าเอาเนี้ยครบก่อนครบได้แล้วหลังๆก็จะคือเข้าไล่เก็บ พยายามฟาร์มด่านช่วงด่าน5ให้ตันสุดพอเหลือใช่ปะของก็สามารถมาแลกตรงนี้ได้ หรือเราอยากจะได้ของที่แบบ ใช้งานจริงๆก็เลือกเป็นชิ้นๆไปนะ เนี่ยอย่างเนี้ยจำเป็นต้องใช้ เนี่ยอันนี้ได้13ชิ้นก็ซื้อไปก่อน ปึ๊บ
これ、もらってもいいんですか？
ก็จะเหลือประมาณ160เคปนะ เหลือ160เคปประมาณ160เคป พอได้ตรงนี้ครบเสร็จปุ๊บก็มาฟาร์มของปะปายเอาตรงนี้ให้ครบเหมือนกัน ส่วนใครที่ไม่สันทัดว่าจะปั้น nodoka หรือปั้นเชโลโนหรือไม่มีเชโลโนหรือไม่อยากจะปั้นเนี่ยก็เอาเนี้ยเป็น choice ที่หลังก็ได้ เพราะตัวละครเลวินเทอร์มันมีแค่ nodoka กับเชโลโนเท่านั้นนะที่จำเป็นต้องใช้ นะเพชรฟ้าเนี่ยอันนี้แลกมาให้หมดนะไม่งั้นไม่คุ้ม <laughs> อีเวนต์เนี้ยคือสำคัญที่เพชรฟ้า เนี่ยอันนี้ต้องใช้อันนี้คือ เหมือนเขาเรียกอะไร มันเป็นตาหนวดทองคำเนาะ เราก็ไปหาได้จากกาชากล่อง ตรงนี้
学園の敷地内にある
เราสามารถตั้งค่าการแลกได้มันเลือกเป็น10 ครั้งได้ 30ครั้งได้ 50ครั้งได้50 ครั้ง
会長を模したマトリョーシカはもう見つけられましたか？それがあればここで商品と交換することができますよ。
กดไป ได้อะไรมามั่ง
その会長の形をしたマトリョーシカは私がデザインしたんですよ。
หมดแล้วนะ เราก็เอาของที่ได้มาแลกในร้านค้า
これより粛清を。お疲れ様で
นี่ส่วนนี้
す。いただいた支援物資に応じて
ตราหนวดทองคำ
私たちからも何かお返しをしますね。
4 46ขาดชิ้นเดียวนี่นะ
おいしそう。
ขาดชิ้นเดียว พอได้ปุ๊บคือจะ อีเวนต์เนี้ย ที่ผมคิดก็คือมันอย่างน้อยอะเราจะได้ของทุกชิ้นแน่นอนถ้าเรา
革命のレッドウィンター事務局へようこそ先生。
แลกครบหมดทุกอันนะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย บ๊ายบาย